ในบริบทของสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน ก่อให้เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมากมาย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนานิสิตนักศึกษาให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
จากการที่ได้เข้ามาอยู่ในคณะศึกษาศาสตร์นะคะ ก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ เพราะนอกจากการเรียนรู้ในด้านวิชาการที่เป็นเลิศแล้ว ก็ได้ทำกิจกรรมอีกด้วยค่ะ ซึ่งเป็นการพัฒนาประสบการณ์และการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อีกด้วยค่ะ
และคณะศึกษาศาสตร์ไม่ลืมที่จะพัฒนาบัณฑิตเพื่อรับใช้สังคม เพื่อพัฒนาประเทศชาติต่อไป
ในฐานะที่ผมก็เป็นคนหนึ่งเป็นนิสิตคนหนึ่งที่กำลังเรียนอยู่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณแห่งนี้นะครับผมก็คาดหวังที่จะเห็นคณะศึกษาศาสตร์ของเราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าทางทางด้านเทคโนโลยีการสอนอุปกรณ์การเรียนการสอน แล้วก็หลักสูตรที่นำมาใช้ในการเรียนการสอนนะครับผมคาดหวังที่จะเห็นคณะศึกษาศาสตร์ของเราเนี่ยก้าวต่อไป อย่าง มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถที่สอนและผลิตบัณฑิตออกมาเนี่ยให้มีคุณภาพเพื่อออกไปสอนเยาวชนให้เป็นเยาวชนที่ดีต่อสังคมได้ครับผม
ในยุคของการเปลี่ยนผ่านนวัตกรรม เทคโนโลยี และกระบวนการเรียนรู้ต่างๆ มากมาย ทำให้คณะศึกษาศาสตร์มีการปรับตัวในหลากหลายแง่มุม รวมไปถึงด้านการเรียนการสอน และในด้านของการพัฒนาสื่อการสอนเช่นกัน
ครับในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ยคณะศึกษาศาสตร์เตรียมตัวเพื่อจะเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยเฉพาะในคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณเนี่ยเราจะเริ่มพัฒนาบุคลากร โดยส่งบุคลากรเนี่ยไปพัฒนาในเรื่องการสอนเป็นภาษาอังกฤษนะที่ประเทศนิวซีแลนด์จำนวนทั้งหมด สิบห้า ท่าน ขณะนี้เราส่งไปแล้วจำนวน ห้า ท่าน แล้วกลับมาสอน รายวิชาต่างๆเป็นภาษาอังกฤษ แล้วปีนี้เราจะส่งอีกส่งอาจารย์ไปศึกษาต่อเรื่องการสอนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยอีกสิบท่านรวมแล้วเป็นสิบห้าท่านทั้งหมดเพื่อรองรับหลักสูตรการสอนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษ แล้ว นี้ในส่วนของพัฒนาบุคลากร ในส่วนการพัฒนาอื่นๆนะหลักสูตรนะที่เราจะเปิดสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ยเราจะเน้นนะการเปิดหลักสูตรในระดับแนวตั้งก็คือในระดับปริญญาเอกมากขึ้น เราจะขยายระดับปริญญาเอกในตั้งแต่ปี ห้าแปด เป็นต้นไปนั้นในสี่สาขาวิชา ก็คืออย่างแรกก็คือสาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา การวัดผลและการวิจัยทางการศึกษา และหลักสูตรและการสอน และ สาขาพละศึกษาทั้งหมดสี่สาขาเนี่ยจะเปิดในระดับปริญญาเอก นอกจากนี้นี่คณะศึกษาศาสตร์ได้รับงบประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านในการเตรียมในการก่อสร้างอาคารเรียนให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งในจำนวนงบประมาณ ห้าสิบ ล้านของก่อสร้างตึกนั้นเนี่ยเราจะพัฒนาในห้องปฏิบัติ ปฏิบัติการสอนในสาขาวิชาต่างๆนะและการจัดห้องเรียนจริงๆแล้วเนี่ยเราจะจัดให้สอดคล้องกับ การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะของของนักศึกษาเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของของโลก อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะพัฒนาใน ในการพัฒนานิสิตให้มีคุณลักษณะ นะ ที่จะเข้าสู่สมาคมอาเซียนต่อไป
ก้าวไปด้วยกัน สี่สิบห้า ปี คณะศึกษาศาสตร์